สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างมานำเสนอครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะเป็นที่ดินโคราช number ห้าร้อยสี่ นะครับ ขายบ้านพร้อมที่ดินราคาถูกมากๆครับ สำหรับบ้านหลังนี้ครับหรือว่าที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ สองร้อย ตารางวาครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคาถูกๆพร้อมบ้านเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับผมก่อนตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวแมนจะพาเดินไปชมบ้านด้านในก่อนนะครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นถนนคอนกรีตครับ ถนนคอนกรีตจะเป็นถนนสองช่องจราจรกว้าง ห้า เมตร มีไฟฟ้าประปาเพื่อนบ้านพร้อมครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้จะติดถนนสองด้านนะครับ จะติดทางด้านทิศใต้และทางด้านทิศตะวันออกครับ จะติดถนนคอนกรีตทั้งสองด้านเลย บริเวณตรงนี้ครับ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ สองร้อย ตารางวานะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมสวยมากๆครับ ทิศเหนือกว้าง สี่สิบสอง เมตร ทิศใต้กว้าง สี่สิบสอง เมตร และทิศตะวันออกกว้าง ยี่สิบเอ็ด เมตร ส่วนทางทิศตะวันตกกว้าง สิบหก เมตรครับ สำหรับปัจจุบันนะครับผมบ้านหลังนี้ครับจะหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับผมและบ้านหลังนี้ครับผมจะน่าอยู่น่าอาศัยมากๆครับบรรยากาศดีครับผมแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับสะอาดหูสะอาดตามากๆเลยครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยนะครับตามเบอร์โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง แปด สาม ห้า สอง ครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ และบริเวณนี้จะเป็นทางเข้าหน้าบ้านหรือว่าหน้าแปลงที่ดินนะครับข้างในนะครับจะมีบ้านอยู่หนึ่งหลังครับเป็นบ้านไม้ชั้นลอยนะครับผมข้างล่างจะเป็นใต้ถุนครับส่วนห้องน้ำก็จะอยู่ใต้ถุนนะครับผมแล้วก็จะมีโครงสร้างเหล็กที่แข็งแรงอยู่หนึ่งหลังนะครับโครงสร้างนี้จะมีเสาอยู่หกต้นครับแล้วก็จะเป็นเหล็กอย่างหนาอย่างดีครับแล้วก็จะเป็นหลังคากระเบื้องนะครับผม และถัดจากสิ่งปลูกสร้างตรงนี้ไปนะครับก็จะเหลือพื้นที่ใช้สอยอีกมากมายนะครับพื้นที่ตรงนี้ครับสามารถทำการเกษตรได้นะครับจะปลูกต้นไม้ไม้ผลไม้ดอกไม้ยืนต้นนะครับหรือว่าจะปลูกพืชผักสวนครัวนะครับเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะครับอาจจะเป็นบ้านสวนหลังเล็กๆในยามเกษียณก็ได้เลยครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ และบริเวณตรงนี้ครับแมนได้ยืนอยู่ด้านในนะครับของสิ่งปลูกสร้างครับที่มีเสาอยู่หกต้นแล้วก็โครงเหล็กอย่างดีนะครับหลังคาจะเป็นหลังคากระเบื้องตรงนี้เลยครับเหล็กจะเป็นเหล็กอย่างดีเลยนะครับเท่าที่แมนเห็นดูสภาพแล้วเหล็กแข็งแรงมากๆเลยครับ สำหรับด้านในของบ้านไม้นะครับด้านในของบ้านไม้แมนไม่ได้เข้าไปถ่ายให้นะครับผมแมนถ่ายให้ชมเฉพาะรอบนอกนะครับเพราะว่าไม่ได้มีกุญแจบ้านนะครับเจ้าของที่เขาอยู่ต่างจังหวัดนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับ การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ใกล้ถนนเส้นหลักนะครับ เพียงแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นครับ ถนนเส้นหลักเส้นนี้ครับ จะเป็นถนนเชื่อมต่อระหว่างอำเภอ แล้วก็จะเป็นถนนที่วิ่งเข้าตัวเมืองโนนไทยได้ด้วยนะครับผม เป็นถนนเส้นหลักที่ชาวบ้านละแวกนี้นะครับ วิ่งเข้าไปในตัวเมืองไปซื้อของจับจ่ายใช้สอยตลาดนัดตลาดสด หรือว่าจะเป็นโลตัสห้างสรรพสินค้าต่างๆเลยครับ เพียงแค่ ห้า กิโลเมตรนะครับ จากที่ดินไปหาตัวอำเภอโนนไทยครับ บริเวณตรงนี้หรือหมู่บ้านตรงนี้นะครับ จะมีร้านอาหารร้านกาแฟนะครับ หรือว่าปั๊มน้ำมันต่างๆเลยครับ อยู่บริเวณตรงนี้ เป็นที่ดินที่ครบจบในที่เดียวครับ แล้วก็บ้านราคาถูกด้วยครับ สามารถมาต่อเติมรีโนเวทเข้าอยู่ได้เลยครับผม บริเวณนี้เป็นตัวอำเภอโนนไทยนะครับ ที่ห่างจากที่ดินเพียงแค่ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะอยู่ห่างจากมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก นะครับ สาย เอ็ม หก ตรงนี้นะครับ จะเป็นสายยาวครับ ตั้งแต่กรุงเทพมหานครนะครับ จนไปถึงหนองคายเลยทีเดียวครับ และจุดบริเวณ เอ็ม หก ตรงนี้นะครับ จะเป็นโคราชขอนแก่นนะครับ ที่ห่างจากที่ดินเพียงแค่ เก้า กิโลเมตรครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากตัวเมืองโคราช สามสิบ กิโลเมตร กรุงเทพมหานคร สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรครับ ที่ตั้งที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่บ้านมะค่า ตำบลมะค่า อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ สามารถติดต่อนัดวันเวลาเข้ามาชมดูที่ดินหรือดูบ้านหลังนี้ได้นะครับ นัดแมนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับผม และสำหรับวันนี้นะครับ แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชของแมนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ